หมายเลข 31 ปลายฝน นักกีฬาแบดมินตันสาวประจำมหาวิทยาลัย เธอมีนานาไรบีนาเป็นไอดอลในด้านความสามารถ ความใฝ่ฝันของเธอคือการประสบความสำเร็จในการเรียนและหน้าที่การงาน หมายเลข 32 รวินนิพา สาวเศรษฐศาสตร์จากรั้วเกษตร หลงไหลในเสียงดนตรี รักการเล่นเปียโน เชลโล และตีขิม นิยามของหญิงไทยของเธอ คือผู้หญิงที่มากความสามารถ และศักยภาพเท่าเทียมกับผู้ชาย หมายเลข 33 นรัญจุธา สาวมากความสามารถด้านดนตรี นักเรียนทุนจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ใฝ่ฝันอยากเป็น sound engineer ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และได้ช่วยเหลือสังคม หมายเลข 34 อนัญญา กุ๊กสาวจากประเทศสวีเดน รักในการทำอาหาร และยังมีความสนใจด้านจิตวิทยา หวังจะมีโอกาสเปิดคลินิกสำหรับให้คำปรึกษาเพื่อเยียวยาจิตใจของผู้ป่วยให้เข้มแข็งขึ้น หมายเลข 35 สอนสวรรค์ เธอเดินตามความฝันด้วยการเข้าประกวด โดยมีคุณฟ้ารุ่งยุติธรรมเป็นแรงบันดาลใจ เพราะเชื่อว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นอกเสียจากไม่ได้ทำ หมายเลข 36 พัชรี สาวหวานจิตใจอ่อนโยน ยามว่างชอบศึกษาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง อนาคตอยากเปิดสถานรับเลี้ยงสุนัขและแมวจรจัด เพื่อช่วยลดภาระของสังคม หมายเลข 37 อนิพร สาวสังคมสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ใฝ่ฝันอยากทำโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอ คือการมองเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น หมายเลข 38 มุกดา เธอเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอคือการศึกษา จึงมุ่งมั่นที่จะเรียนให้จบ เพื่อที่จะได้มีอาชีพที่ดีในภายภาคหน้า และได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่มีให้กับเยาวชน หมายเลข 39 ชัชดาพร เธอจบการศึกษาจากซานต้าโมนิก้าคอลเลจหลักสูตรพยาบาล กลับมาเมืองไทยเพื่อทำตามความฝันในการประกวด Miss Universe Thailand เธอหวังที่จะได้เป็นทั้งพยาบาล และทำหน้าที่ของนางงามไปพร้อมๆกัน หมายเลข 40 คาซันดรา เธอผู้มาพร้อมกับพรสวรรค์ในด้านกีฬาเทควันโด เจ้าของเหรียญทองซีเกม 2 สมัย และแชมป์ประเทศไทย 7 ปีซ้อน ปัจจุบันเธอมีโรงเรียนสอนเทควันโดเป็นของตัวเอง เธอเชื่อว่าผู้หญิงสมัยใหม่ต้องมีความแข็งแกร่งทั้งภายในและภายนอก คุณคือผู้ตัดสิน Miss Popular by AIS